วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเย็นสบายนะคะ แดดไม่ค่อยมีค่ะ มายืนเก็บดอกโสนกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาเก็บดอกโสนค่ะ นี่จะเป็นดงดอกโสนเยอะมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขากำลังออกเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะ ดอกโสนเก็บไปผัดไข่อร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนหรือว่าผัดกินกับน้ำพริกแซ่บมากๆเลยค่ะ ใครชอบกินบ้างคะ นี่ค่ะนี่เรามาเก็บดอกโสนนะคะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบบ้านๆแบบนี้นะคะ เป็นบรรยากาศริมคลองอากาศดีสดชื่นมากๆเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ทุกคน แถวนี้ก็ยังจะเป็นชนบทอยู่นะคะ ดอกโสนเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนเราก็จอดรถเก็บดอกโสนกันเดินเก็บดอกโสนกันค่ะ ทุกคนนี่เป็นบรรยากาศริมคลองนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นวิถีชาวบ้านที่เขาอยู่กันแบบนี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นยอที่เขาออกเรือหาปลาไปยกยอกันนะคะ ทุกคนที่เราเห็นวิ่งๆกันตามริมคลองนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นกล้วยเครืองามๆเลยนะคะ บรรยากาศริมคลองที่เรามาเก็บดอกโสนนี่ก็จะมีกล้วยแล้วก็จะเป็นป่าไผ่ริมคลองนะคะ ทุกคน ป่าไผ่ที่เรามาแคมปิ้งอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ทุกคน